อย่าไม่เอ้ยไม่ว่างจริงจริงโอ้ย
อย่าลัดอย่าลัดกูขอกูขอกูขอ
บอกกับ <laughs> กูขอ
เฮ้ยมาแล้ว
เคยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเล็มว่ะเล็มมาด้วยดูดิมีเล็มด้วย เล็ม
เอมิเลีย
เล็
เอ้ยบัดดี้
กูคิดถึงมานาน
ก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณดูนะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะพบกับรายการ Ninety Write รายการที่ไม่มีคนดู
เศร้าเหลือเกินนะฮะไม่ไหวเลยครับ
มันไม่มีคนดูจริงๆนะฮะแต่ว่าคอนเซปต์ของเรานี่ก็จะคงอยู่ไว้ตลอดกาลจนกว่ากูจะตายไปเลย
คือต้องบอกตรงๆเลยว่าช่วงนี้ไส้แห้งมากจริงๆนะ
ก็
กดซับจ้าไอ้พวกเด็กเปรตกดเดี๋ยวนี้อย่าดูอย่างเดียว
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะฮะว่า
กดด้วย
ช่วงนี้
นะ
เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าเราติดปัญหาหลายๆอย่างนะครับ
กูติดสอบกูจะตายแล้วกูเหนื่อย โอ้
คุณผู้ชมผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเกือบเดือน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาอาอีโอโออีอีอืออีคือ
เดี๋ยว จะไม่กลางมาสองอ่ะ
นั่นน่ะสิเขาไม่มีป่าหรอ
โอ้เขาไม่
มีป่านะอิสึมาเดะเหมือนกันนี่
ทำไมเขาไม่เอามา ไม่ใช่ไม่เอามาทำไมเขาไม่ไปเลนล่างสองตัววะ
เขาปล่อย เขาเดินไปเนี่ยโอ้เขาปล่อยโมโมยืนคนเดียวโมโมบอกโอ้ย
อะไรอยู่
แต่ช่วงนี้ขี้กังเก่งขี้กังเก่งจริงนะช่วงเนี้ยเก่งแบบเก่งมากจริง
ไอ้มาวิน
ว่าไงเพื่อน
นี้เดือดเว้ยกูพูดเลย นี่ไปแล้วหนึ่ง
ทำไมอ่ะ คือ
ไอ้เฮียก็ตายเรามาเป็นล้วงหลังป้อมนู่นไง
อ๋อ
เตรียมมันเว้ยคลิปนี้จะไม่ค่อยหาเดี๋ยว
เตรียมเสียง อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตัดทิ้ง
หยาบคายรับไม่ได้
หมายถึงใครนะ
ไอ้หน้า
ผมใช่ไหมครับ
โอ้ใช่แล้วครับ ทำเสียงหล่อพี่เนี่ยเฮ้ยได้แล้ว
โทษจริงๆนะฮะ เฮ้ยได้นะ ตามสิไม่ยิงล่ะโอ้ มันจะตายอยู่แล้วข้างล่างดูข้างล่างดิ
เฮ้ยโอ้โหมันมีโก
ยุบดูข้างล่างยุบดูข้างล่างดูข้างล่างดูข้างล่าง
มึงดูข้างบนมึงดูข้างบน
ไม่มันดูข้างล่างมันดูข้างล่างแค่นั้นมันดูข้างล่างมันดูข้างล่าง
ดูข้างบนดูข้างบน นี่ไง
เอ้าตายได้ไงอะ อะไรของตัวเอง
โอ้ยเชี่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 ยอย่านะอย่านะ
โอ้ยเสียงอย่างหวานนะเฮียละทวยเกหนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยไม่นะ
เฮ้ยไม่มา
กูขอโท
ข้างล่างก็ตายอยู่แล้วอิซึมาเดะจะตายอยู่แล้ว
ษ ไม่ทันเลยเฮีย
อีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น
ตัด
ไม่ได้หรอ
เฮ้ย มากูตาย
โอเค กูแฟดมาทำไมเนี่ย เสียเวลาจริงๆมึงว่ามึงตายปะมึงว่าตายปะตายปะทีเดียวตายปะ
ตายตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่น่าตายหรอกเวทมันเบาอีสายะต้องอาจจะต้องสแปมนิดนึง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้าได้รอบเนี้ย
เฮ้ยมึงดูไอ้ฮาคุโร่ดิฮาคุโร่แม่งเป็นไอ้นี่เว้ยอะไรวะไอ้สลับเลนเรียกว่าอะไรวะ
อุ้ยโคตรแรงเลยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวอปเปอร์
ไม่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 
มันจะตายอยู่แล้วยุบมันจะตายอยู่แล้วซ้ำซ้ำซ้ำเลย
กำลังไปกำลังไปกำลัง
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำดิซ้ำดิ
ไปกำลังไป อุ้ยโอ้
รุ่นโอ้มันแปดโอ้โห
ยเอ้ย
เรียบร้อยตามเนื้องาน รู้กันอันนี้รู้กัน
เมื่อกี้โดนอะไรเดียวโดนสตันไอ้เวน
ไอ้เหี้ยไม่หรอกไอ้เหี้ยกินแฟดมาได้ตัวนึงเอ้ยไปบนนะเล่นบนกันยุบมาบนเลยก็ได้ตายสอง ได้บน
เดือดเดือดเดือดพัน
บนได้อยู่แล้วบนได้อยู่แล้วบนได้อยู่แล้วมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
กูตายไปแล้ว
ต้องการต้องการต้องการจริงๆต้องการจริงๆ
กูตายไปแล้ว ตายไปแล้ว
ตายหนึ่ง
สวยสวยเฮ้ยเอาต่อเอาต่อดูเดือดเลยพัน
เออมาดิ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 อยู่ไหนอยู่ไหนในพุ่มเหรอ
มีมึงคนเดียวมีมึงคนเดียวมีมึงคนเดียวมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ไม่กลัว
กลับไปแล้ว
อ้าวไปไหนวะ ตั้งชื่อคลิปว่ากลับสู่สนามรบ กลับบ้าน
เฮ้ยไม่ได้เล่นมาเกือบเดือนแม่งฝีมือหดหาย
ไอ้เหี้ย2 เดือนอ่ะกูไม่ได้แตะเกมนี้เลยมั้ง2 เดือน
จริงดิ
ถึงปะไม่น่าถึงไม่น่าถึง2 เดือนน่าจะเดือนกว่าๆเพราะกูจำได้ว่ากูอ่านหนังสือสอบกูเริ่มตั้งแต่แบบต้นเดือนเอ้ยตั้งแต่ก่อนถึงต้นเดือนอีกอะแล้วก็แบบไม่ได้แตะเลย
เดือนกว่าๆใช่ ค้าง
เหนื่อยมาก
ช่วยดิ
มาดิมา
โอ้โห
รอบนี้มาดีอยู่นะเปิดตัวมาดี
หรือว่าเราวิ่งไปบนเลยดีวะ เชี่ย
เขา
ปลาขนนกไม่โดน
ได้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 นะ
ขอตีก่อนไหนๆก็จะตายแล้ว
คุโร่กำลังมา ฮาคุโร่ไม่น่ามาหรอกวะ
เออ
แต่ฮาคุโร่กำลังจะลอยป้อม
เอ้ยมึงไปเลยมึงไปเลย
ไปกลางก่อน
โอ้ยเหี้ยแล้วบนอ่ะ
ไม่บนก็มันเป็นหน้าที่ของเขาต้องปล่อยเขาดิ
แม่นะป้อมแตกแล้วเนี่ยโอ้ นี่ไงกูได้เงินจากตรงนี้เอ้ยอย่างนี้ เหี้ยไม่ได้คิวเว้ย
มีการเอ้ยอย่าดีด้วยนะไอ้สัตว์สุดจริง
หนี
สุดจริงเรื่องปิ้งย่าง
บาร์บีคิวพลาซ่า เขาจ่ายวะ
กูเทคกูเทคกูเทค โอ้ shit
โอ้ชิต
โอ้ยกูโดนดึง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 เฮ้ยแต่สู้ได้นะ เวทแรงอยู่นะเอาดิ เอาละแค่นั้นแหละเอาละแค่นั้นแหละ
ไปรอเลยรอกูไปละ
กลับมา
โอ้ไปรับไม่ได
เรียบร้อยบอกแล้้วบอกแล้วมันต้องมีบ้างเหรอวะต้องมีสักวันต้องมีสักวั
ต้องมีสักวัน
น <laughs> เออต้องมีกันบ้างแล้วล่ะโมเมนต์อย่างเงี้ยไม่มีทางหรอก
ยุบ โดนกูคิวเมื่อกี้หัวร้อนดิ
นี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปลาหมึกเลยหมึกเลยทำเกมทำเกม
โลไปเบอร์อีกแล้ว
เนี่ยพอกูได้เล่นกลางมันก็จะดีหน่อยว่าเล่นกับมึงมันคอเกมง่ายเดินกับมึงได้ไอ้เหี้ยถ้าเกิดเอากูไปเล่น solo lane โอ้ยเหงาเหงา
ลากกันมาหมดเลย
เมียนติเมียนติเมียนติ
ขออัญเชิญก่อนขออัญเชิญก่อน
เอาปะ ทีนี้กลัวตายอีก โอ้
เฮ้ยมานาหมดว่ะอย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่ง
เอาไหมอติละอติละอติละอติแล้วเอาเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยละ มานากูหมด
เออ
มานาหมดแล้ว
<laughs> กูรู้แล้ว กูรู้ว่ามานามึงหมด
เบียร์ไม่ได้
ไอ้เหี้ย มานาหมดแล้ว
มัน
โคตรเหี้ยเลย แต่มันใจมันรักอะเข้าใจว่าจะอยากได้อะ
เฮ้ย
ตายนะเรียบร้อยกลับบ้านพอละเก็บได้ตัวนึงกลับบ้านพอใจละ โอ้โห
ยันที่กู skill ไม่โดนเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่กลับเขาไม่กลับ ตายนะเรียบร้อยช่วยด้วย
เฮ้ยบัฟม่วง ไม่
เฮ้ยฮาคุโร่เก็บนิ่มทำอะไรไม่ได้กระจอก
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยค้างอีกเวน ยูฮู
ได้ไหมเนี่ยได้บัฟเนี่ย
ได้
มาแล้ว
ก่อนจะเอาบัฟเนี่ยเอาคลิปก่อนนะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ปะได้ปะได้ปะ
แล้วก่อน
เอาเลยจังหวะนี้จังหวะนี้บวกแล้วจังหวะนี้
ไปเลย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 
จังหวะนี้ต้องใส่แล้วมีวับกลับมาอยู่วับกลับมาได้มีวับกลับมาได้วับกลับมาได้
โอ้โห มันไม่โดนไง
โอ้เขาไม่กลับเขาไม่กลับมา มันต้องเปิดวับประตูใกล้ๆอ่ะมันจะได้วับไวๆอ่ะถ้าเปิดประตูไกลมันไม่ตาม มันหลบได้อ่ะโอ้คีบหมดละยังไม่หมดยังได้อยู่แตกโอเค เอ้ยอิซึมาเดะหลอยวะมีเด็กหลอย
เฮ้ยเดี๋ยวกูกันเอง ถามดูเนี่ย
ตายนะไป
ตัวฉันอีกคนนึงตัวฉันอีกคนนึง
ลุยกับเพื่อน อย่าเอ้ยไม่ว่างจริงๆโอ้ย
อย่าลัดอย่าลัดกูขอกูขอกูขอ
บอกกับ <laughs> กูขอ โคตรเหี้ยกูขอ
กูต้องได้กูทำทุกอย่าง
เฮ้ยอันติแล้ว อันติไปแล้วไม่โดนไงเลย
ไปเราดูดิ
อุ้ยเขาจะรวบเขาจะรวบเขาจะรวบ
ด้วยเราด้วยเราด้วย
กลับมากลับมามีคนกลับมาปะไม่มี
นี่เอาเดินติด
อ้าวโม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 ไม่กล้าเดินออกจากที่อ่ะกลัวตายโมโม
เราด้วยเราด้วยเราด้วยไปด้วย
ได้อยู่นะ ไฮไลท์อ่ะถ้ามาตรงเนี้ยไฮไลท์แน่นอนเพื่อน
นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สปอตไลท์ฉาย
นี่ไง
แต่ไฟมันเลิกแล้วอ่ะไฟมันเลิกแล้วไฟมันเลิกแล้ว
โอ้โห ออกไม่ได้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 
ไอ้เหี้ยมึงภาพเดิมเลยอ่ะภาพเดิมเลยอ่ะ มึงภาพเดิมเลยเหมือนทุกคลิปอ่ะไอ้เหี้ย
แต่คลิปนี้รอดนะเว้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะบอกมีอันตีนะ
กูตาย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 แน่กูตายแน่เอาไม่ไป
โอ้ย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 เขาจะบวกเหรอเอาจริงเหรอเฮ้ยได้นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขอเลือดก่อนแล้วกันนะไหนๆก็
เลย เอาดิ อิซึมาเดะลอยอีกแล้ว ต้องรีบจบแล้วเนี่ยรีบไปโอโรจิจบแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวโอโรจิได้ไหมเดี๋ยวเวลา
ดิมา
เนี่ยแล้วเพื่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยบ้าคิวกันจังหวะเนี้ยเสียป้อมแค่ป้อมเดียวได้โอโรจิคุ้มกว่าไหมทำไมไม่คิด
เพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่
ทำไมถึงไม่คิดไม่ทำอะไรที่ฉลาดเลย
ไม่ยอม
โง่จริงๆ
ไม่ดีขึ้นเลย
ไอ้เบิร์ด
ไม่โดนสักที ไม่ดีขึ้นเลย
แย่ที่สุด
อย่างจริงโอ้ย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 
มาแล้ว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 
ด้วยดีช่วยด้วยว้า
โอ้ยอุ้ยเขาเกิดแล้วเนี่ย
เอาหัดกันทำไรฮันเนียไอ้สัตว์บุบิด โคตรแรงโคตรแรง แรงโคตรโอ้โห
มาแล้วจังหวะนี้นะครับ ในเมื่อเขาหลอยมาหลอยกลับไม่โกง
ตายแล้วเรียบร้อยหนึ่งตัว
อุ้ยอุ้ย itsumade มาตัวช้าฮัลโหล
แค่อีกแพ้
สวัสดี
ถอยก่อนถอย
ฮัลโหลมินาซัง สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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 
ไปแล้วครับ
เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้โดนไปซะไอเด็กเปรตเปียงตาย
เชี่ยมันเอาว่ะ
ตามนั้น เจ้า
โอ๊ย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 
เฮ้ยข้างล่างเป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้างบอกหมอสิ
หมอโดนอยู่หมอโดนล้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถอนหมอยรอ <laughs> ว้าว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
กำลังไป
เสียปลาหมึก
โอจีได้เลยเนี่ย
โอ้เสียปลาหมึกด้วยไอเวน
อยากให้เขาฟาร์มบ่อยๆนะ itsumade เขาเข้มแล้วนะ ปลาหมึกเดียวไม่ใช่ปลาหมึกโอจีมันรีบจบเลย เสียเวลาจริงๆ เข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องรออีกแล้วท่านจะรอสิ่งใดกัน
ไม่มีสไปเดอร์บอกก่อนด้วย
ท่านนะฮะ ท่านผู้เจริญ
เลียซ้ายเลียขวา
เรียนหน้าเรียนหลัง นี่มีสองอันเรียกว่า double อย่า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 บนหน้าบอกบนบนบน
ได้วะ
ไม่รู้เดาไปก่อน
เอาฮาคุโร่ก่อนเว้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยเปิดสวย
โอ้ย
มาแล้ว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 
กูเดินไม่ได้ กูออกค้อนทองจริงก็ได้ไอ้
เปิดตีให้อยู่เปิดตีเปิดตีละเปิดตีละ เราแรงกว่าเขานะแต่เพื่อนไม่อยู่เลยนะคน โอ้ได้อยู่ แปะ สวยงาม มีคนคืนชีพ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 
โอ้ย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  ไอ้ชัดอย่าหนีอย่าหนี เนี่ย
เอออย่างนี้ใช่
อย่าหนี
itsumade ไม่ตายนะมันเดินวนกลับมาข้างหลังอยู่ระวังหลังนะ
อย่าหนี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 
ตีป้อมแตกเอาเลยโอ้จบละ เหลือ itsumade ตัวนึง itsumade มันอยู่ข้างหลังเรา
สเต็ปโจ๊ก you know เฮ้ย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 
ไม่สุด
โอ้ไม่
โดนไปในป้อม
เฮ้
ไม่ตีป้อมหวะ
ยตายสัตว์เลย
ทีมันหมดแล้วว่าไม่
กูตาย
ตีป้อมหวะ อะ
ตีไม่เข้าดิเออเมื่อกี้โอ้โห
เว้ย
กู
เพื่อนเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูตายเมื่อกี้ไอ้เวร
เพื่อนเราเดินไปหามันหมดเลยอ่ะมันกระโดดไปเพื่อนเราไปหมดเลย
ชิบหาย